นี่เป็น สาลวโนทยาน ที่ สถานที่ เสด็จดับขันธปรินิพพานของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็น สถานที่ที่ มีความ สำคัญต่อเราชาวพุทธที่ ได้ บูชาสักการะ มารู้มาเห็น สถานที่จริงเราก็จะได้เป็นผู้ที่ เข้าใจว่าตรงไหนมีความสำคัญอย่างไรตรงไหนมี ประวัติอย่างไร เราก็จะได้ มีความ ตั้งมั่นตั้งใจที่จะ สร้างตั้งใจ ที่จะเก็บเงินเพื่อจะได้ มาบูชาสักการะ ถือว่า เป็นสถานที่ มีความสำคัญต่อเราชาวพุทธ พยายาม แต่เรามีบุญแล้วก็ ไม่มีปัญหาเลย ไม่มีปัญหา สามารถที่จะมาได้ คนไม่มีบุญก็ ยากลำบาก ที่จะ มา กราบมาไหว้ ถือว่า เป็นใช้ ความเพียรความพยายาม จำนวนมากกว่าจะได้มากว่าจะได้ มารู้มาเห็น ฉะนั้นก็พยายาม ความเพียร วิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร เราอยากจะ พ้นทุกข์ต้องใช้ความเพียรความพยายามที่จะ มุ่งมั่นตั้งใจ สร้างบุญสร้างกุศลสร้างสิ่งดีๆให้เกิดขึ้น ต่อเรา อันนั้นก็เป็น ส่วนที่เราได้ มา เพราะว่ากุสินารานั้นเป็นเมืองสัจจะแห่งชีวิตเมือง ให้เราได้รู้เห็นธรรม รู้แจ้งธรรม แล้วก็นำ ธรรมะ สัจธรรมคือความไม่ประมาทมาใช้ ในวิถีชีวิต เราก็จะได้ มีความ รีบเร่งรีบเร่งขวนขวายรีบเร่งสร้าง ที่พึ่งที่มันเป็นประโยชน์ที่เป็น สิ่งที่จะ นำไป ใช้ใน ภพภูมิข้างหน้าได้อันนี้ก็เป็น ส่วนสำคัญให้เราได้ มีความ ตั้งใจมีความ เพียร สั่งสมบุญบารมีให้ ยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ก็เป็นสิ่งที่ เราควรที่จะ ทำเพราะว่า ชีวิตเราก็ไม่ยั่งยืนไม่ยั่งยืน